เฮ้ย คุณกำลังจะมีข่าวดี ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยนะสำหรับคนที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ขอดูพลังงานหน่อย ว้าว ต้องบอกเลยไปขอพรอะไรกันไว้บ้างเอ่ยนะ สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีเกณฑ์ว่าพรที่ขอไปจะสมหวังเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะ ให้คุณได้สมหวังสมพรสมดังใจปรารถนา นึกคิดสิ่งสิ่งใดก็สมดังใจนึกเออดูจากพลังงานต้องบอกเลยบุญกุศลแรงนะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะ มีบุญแรงมีกุศลแรงนะ สร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะ มันก็เลยทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะ ข่าวดีอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณสัปดาห์วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคมมันมาสองใบโอ้โห ข่าวดีมาแน่นอนไพ่ยังคงขึ้นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ของคำอธิษฐานของพรที่คุณขอไว้ มีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสว่าจะมีคนมาหยิบยื่นโชคลาภให้กับคุณด้วยนะ หรืออาจจะมีคนมาส่งข่าวดีเออสิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ ต้องบอกเลยได้รับข่าวดีแน่นอนมีคนมาส่งข่าวดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณได้สมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาอ่ะยังพอมีเวลาขอขยายเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ว้าว มีโอกาสว่าจะมีคนมาชวนลงทุนร่วมหุ้นลงขันลงแรง หรืออาจจะมีคนเอาเงินมาให้อะนะ มีคนเอาเงินมาให้เงินทองนะ ต้องบอกว่าเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมามีโอกาสมีโชคมีลาภหรืออาจจะได้ข่าวดีว่าคุณถูก หวยถูกรางวัลก็ได้นะนะรวมไปถึงในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีพ่อสื่อแม่ชักหรือคนกลางนะมาประสานความรักให้มีโอกาสที่จะได้คืนดี มีความรักที่ดีด้วยนะ สุดท้ายค่ะยังมีเวลาอยู่อะไรที่จะเป็นข่าวดีของคุณในสัปดาห์นี้โอ้โห โอกาสทางการเงินมาแน่นอนนะอืมมีโอกาสในเรื่องของการเงินแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรแน่นอนนะ อะไรที่ขอไว้ อะไรที่อธิษฐานไว้มีสิทธิ์ มีโอกาสที่จะได้สมหวังดังใจปรารถนาขอให้อย่าขาดบุญขาดกุศลละกันนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของโชค การเสี่ยงโชค รางวัลอะไรต่างๆ ต้องบอกเลย มีโอกาสว่าคุณจะได้รับอาจจะมาจากการที่จะมีคนเอาโชคเอาลาภเอาลาภมาให้นะ หรือจากการเดินทางก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีให้โชคให้ลาภต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสทางด้านการเงินรวยมีข่าวดีค่ะ